กันบ้างนะฮะต้องบอกว่าเพิ่งออกอากาศมาได้ไม่นานแต่ต้องบอกกระแสตอบรับดีเหมือนกันนะฮะสำหรับรายการไทยนิยมนี่แหละที่ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 4:45 น.ทางหน้าจอช่อง 3 นะฮะต้องบอกว่า นอกจากจะมีศิลปินต่างๆมาร่วมโชว์แล้วนะฮะในหลายๆแบบหลายเจนด้วยกันนะฮะแต่มันอีกหนึ่งช่วงที่หลายคนให้ความสนใจนะฮะจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆในประเทศไทยเนี่ยพากันสมัครเข้ามาเยอะนะฮะที่อยากจะมาร่วมในรายการไทยนิยมในช่วงของไทยแสดงเนี่ยแหละกันอย่างล้นหลามเลยนะฮะซึ่งรายการไทยนิยมเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยในทุกมิติทั้งดนตรีการแสดงการออกแบบแฟชั่นวัฒนธรรมประเพณีเทศกาลต่างๆรวมถึงสินค้าที่ทำจากฝีมือคนไทยเพื่อให้เข้าถึงคนทุกรุ่นทุกวัยจนไปถึงระดับสากลนะฮะ
ใช่แล้วซึ่งล่าสุดนะครับพี่อาร์มวิบูลย์ในฐานะผู้ผลิตรายการก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะผลักดันคนที่มีความฝันมีความสามารถให้เขาเนี่ยไปถึงเจ้าของให้เข้าถึงเจ้าของสินค้าที่ทำจากฝีมือคนไทยต่างๆนานาเลยเนี่ยต้องเข้าที่ต้องการช่องทางการแสดงความสามารถนะครับได้ริเริ่มสร้างสรรค์โปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็คือพี่อาร์มเนี่ยเขาเลยจะระดมหาทุนนะครับสมทบให้กับน้องๆนะครับที่ได้โอกาสโดย ผลิตเสื้อยืดไทยนิยมออกมาจำหน่ายทางไลน์นะครับแอด ไทยนิยมนี่แหละราคาตัว350 บาทรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปมอบให้กับน้องๆเยาวชนที่ พัฒนาทางด้านดนตรีที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับโดยจะมอบเครื่องดนตรีให้กับน้องๆในต่างจังหวัดนะฮะให้ดูเสื้อกันหน่อย
ต้องบอกว่ารายการไทยนิยมเนี่ยที่เขาออกอากาศมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงไทยแสดงคือหลายคนก็แบบอยากจะมาแสดงเพื่อจะแบบให้คนรู้จักอยากจะมีรายได้อย่างนี้เขาก็เลยคิดว่าเอ้ย นอกจากเป็นที่รู้จักแล้วก็อาจจะต้องมีทุนทรัพย์ในบางส่วนด้วยนะฮะทางรายการไทยนิยมเนี่ยก็เลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะฮะ
เพื่อไปต่อยอดให้กับเด็กๆที่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับและมีความสามารถทางด้านดนตรีด้วยนะฮะให้ดูเสื้อกันหน่อยนี่ด้านหลังนะฮะ ไทยนิยมนะครับ และนี่ด้านหน้าคือจะบอกว่า350 บาทไม่ได้ขายเพื่ออะไรเพื่อนำรายได้เนี่ยไปร่วมสมทบทุนนะฮะ ไปช่วยเหลือเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านดนตรีแต่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับเขาจะได้ก้าวต่อไปในเส้นทางดนตรีนะฮะ
ก็ใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้นะฮะไทยนิยมนะฮะก็ไปช่วยอุดหนุนกันได้